มาค่ะ มาขายส้มโอกันค่ะตอนเช้า มาขายส้มโอกันค่ะ นี่นะคะส้มโอ นี่นะคะ นี่นะคะส้มโอของฉันนะคะ ลูกละห้าสิบนะคะ มาซื้อกันเลยนะคะ ก็เป็นว่า มาซื้อส้มโอกันนะ วันนี้ขายช่วงเช้าค่ะ แล้วก็ช่วงบ่าย สายๆเราก็จะไปจ่ายค่าเก็บขยะที่วัดในนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แบบลูกละห้าสิบอะไรเงี้ยส้มโอทับทิมสยามนะคะ จากสวนปากพนังนะคะ ตอนนี้ก็ยังขายอยู่นะคะ โอเคไหมคะ ก็ขายอยู่ค่ะ ส้มโอจากสวนแท้ๆนะคะส้มโอทับทิมสยามค่ะ ขายอยู่นะคะ สนใจมาอุดหนุนได้นะคะ ชาวน้ำน้อยทุกคนนะคะ สนใจมาอุดหนุนได้นะคะ ลูกละห้าสิบค่ะ สามลูกร้อยหมดแล้วนะคะ สามลูกร้อยหมดแล้วค่ะ ลูกละห้าสิบค่ะ ลูกละห้าสิบ นี่ค่ะ ลูกละห้าสิบนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ลูกละห้าสิบนะคะ ก็ขายได้เรื่อยๆค่ะ แล้วก็แล้วแต่ลูกค้าจะซื้อนะคะ ถ้าเสียเอามาเคลมได้ค่ะ ช่วงนี้ก็ยังขายอยู่เป็นทุกอาทิตย์เลยค่ะ ยังขายอยู่ทุกอาทิตย์เลยนะคะ สนใจรับซื้อรับ สนใจมาซื้อได้นะคะ ที่พิกัดหมู่หนึ่งน้ำน้อยนะคะ สนใจมาซื้อได้นะคะ ที่พิกัดหมู่หนึ่งน้ำน้อยนะคะ โอเคค่ะ ไลฟ์สดเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ